สวัสดีครับทุกคนออหลังเกมแน่นอนครับบาร์เซโลนากับอินเตอร์มิลานสามประตูต่อสามเอาจริงๆกูไม่น่าไปรีวิวไอ้แมตช์สามสาม สองปีที่แล้วให้มันแบบว่าเป็นลางเลย
มันจะสกอร์เดิมไหมนะกลับไปบ้านหนึ่งศูนย์นะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
<laughs>
ไม่ดีหนึ่งศูนย์ได้แต่ขออย่าให้เป็นเขาได้ไหม
เออเออโอเค
ก่อนเกมครับผมก็ยอมรับกับพี่ๆทุกคนว่าบาร์ซ่าเจออินเตอร์เนี่ยมันยากยากจริงๆแล้วผมคิดว่าแฟนบาร์ซ่าหรือว่าแฟนฟุตบอลเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วว่านัดเนี้ยสูสีถ้าย้อนไปดูเองจริงๆผมเดาไว้ตั้งแต่รอบแปดทีมแล้วว่าผมขอเจอบาเยิร์นดีกว่าไอ้ระหว่างสองทีมเนี้ยเพราะผมไม่มั่นใจอินเตอร์จริงๆนะครับในคลิปวิเคราะห์ก่อนเกมผมก็บอกว่าเออด้วยฟอร์มของบาร์ซ่าปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะชนะได้ นะครับแต่ว่าก็ยอมรับแหละแล้วก็ตระหนักว่าเกมรับอินเตอร์เนี่ยมันโคตรมหาหินจริงๆแต่ว่าที่ไหนได้สิ่งที่เราสิ่งที่เราเผชิญและเจอกับความยากลำบากเมื่อวานไม่ใช่แค่เกมรับของอินเตอร์อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันนะครับ นั่นแหละแล้วก็เป็นไงล่ะครับใครมันจะไปคิดว่าอินเตอร์มิลานจะยิงบาร์ซ่าได้สามลูก ไม่ใช่ว่าอินเตอร์ไม่มีศักยภาพในการยิงบาร์ซ่าสามลูกนะแต่ใครมันจะไปคิดว่าเกมมันจะออกทรงนี้มาผมถามทุกคนที่มาคอมเมนต์ในช่องเราที่ทายสกอร์กันมีกี่คนที่ทายว่ามันจะออกทรงนี้นะครับแต่ก็นี่แหละครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือมันเป็น
อืม
ไฮไลท์ให้เราแบบว่า เห็นกันชัดๆอีกทีเลยนะว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยคนที่มันจะเป็นที่หนึ่งในโปรแกรมนี้ได้ในแต่ฤดูกาลเนี่ย องค์ประกอบของทีมมันต้องครบเครื่องในแบบหลายๆส่วนมากอะนักเตะมึงแต่ละตัวต้องอยู่ในช่วงเวลาที่โมเมนตัมดีกันมากๆไม่งั้นก็คือต้องดวงช่วยแบบสุดๆอ่ะมันแบบว่าจะ ฟุกเนี่ยยากมากฟุกเนี่ยชนะกันได้แต่ว่าใครจะฟุกเข้ารอบลึกเข้ารอบเป็นแชมป์เนี่ยแทบจะเกิดขึ้นไม่ได้ในโปรแกรมนี้เลยคือทีมมันต้อง ทีมมันต้องดีในทุกมิติจริงๆคือถ้าไม่ได้พูดถ้าพูดแบบไม่ได้เคี่ยนตีทีมตัวเองมากเนี่ยก็ต้องบอกว่าเออเราก็เก่งมากแล้วที่ไล่เขา สองสอง ไล่เขา สามสาม จบเสมอก็ยังทำให้โอกาสเข้ารอบต่อไปอย่าง ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่มี away goal ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมีอะไรผิดพลาดอะไรที่ทำให้เกมมันจบอย่างนี้ทั้งด้านของบาร์ซ่าแล้วก็ด้านของอินเตอร์มิลานเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันแต่ก่อนอื่นกดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจบาร์เซโลนาด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งค้นเจอออหลังเกมนะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับคราวนี้ผมขอพูดไปแต่ละประตูแบบอาจจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเรากว่าเราจะได้ลงคอนเทนต์อันนี้ก็สายแล้วทุกท่านก็อาจจะได้ดูไฮไลท์กันมาหลายรอบแล้ว ประตูแรก สำหรับผมนะสิ่งที่นำไปสู่ประตูแรกอ่ะจริงๆมันคือจังหวะช่วงวินาทีสิบเจ็ดหรือประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ที่บาเรล่าได้บอลกลางสนามแล้ว แทงยาวไปให้ดุมฟี่อ่ะแล้วดุมฟี่ก็เลยได้บอลเข้ากรอบเขตโทษด้านขวาเปิดไปครั้งแรกกุนเด้เคลียร์ออกใช่ไหมแต่ว่าเคลียร์ไปก็ไม่ไม่ได้ไปไกลอินเตอร์กลับมาได้บอลอีกแล้วก็เป็นดุมฟี่อีกที่เปิดยัดเข้ามามากัสตูรามเกี่ยวส้น หนึ่งศูนย์ อินิโกมาติเนสเสียท่ามันไปมันไม่ใช่เสียท่ามันเสียหลักอะพลาดแล้วก็ล้มไปไม่ได้เข้าประกบ ตูรามจังหวะยิงนะครับกระโดดไขว้สบายสวยงาม หนึ่งศูนย์ ผมไม่โทษมาติเนสอยู่แล้วเพราะว่าจังหวะแบบนั้นมันซวยอะมันมัน
มาถลำ เออ มาถลำ
มันมันมันเกิดขึ้นได้คราวนี้สิ่งที่ผม ทำไมผมต้องพูดตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่จังหวะที่บาเรล่าจ่ายบอลก็เพราะว่าเจลาดมาตินไอสัตว์ เป็นแบบนี้บ่อยมาก คือ จังหวะที่บาเรล่าให้เนี่ย ถ้าหากว่ามาตินมันประกบ หรือว่าเลี้ยงพื้นที่เลี้ยงลายตัวเองให้มันใกล้ดุมฟี่มากกว่านี้เออผมคิดว่าดุมฟี่จะไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นอันนี้ว่างแบบมัน มีพื้นที่ให้ดุมฟี่แบบเล่นเยอะมากอ่ะเออแล้วก็พอเราเข้าไม่เร็วดุมฟี่มันก็มีเวลาอยู่กับบอลนานเพื่อนก็เติมได้ใช่ไหมครับ แล้วจริงๆอ่ะเจราร์ดมาตินอ่ะเป็นอย่างนี้บ่อยมากนะ นะครับเพื่อนๆคิดเห็นเหมือนผมไหมคอมเมนต์กันบอกได้นะครับ เจราร์ดมาตินเป็นแบบนี้บ่อยมากคือปล่อยพื้นที่ด้านฝั่งขวาให้กับวิงแบ็กของฝ่ายตรงข้ามเล่นเยอะมากตลอดเลย มาตินเล่นสี่สิบห้านาทีก็จริงนะโอเคมันไม่ได้เล่นทั้งเกม
อืม
แต่ฟังสิ่งที่ผมจะพูดนะครับ จังหวะเคลียร์บอลศูนย์ บล็อกการยิงศูนย์ เข้าสกัดชิงบอลศูนย์ใช่ไหมครับแท็กเกิลศูนย์ ขึ้น เอาบอลกลางอากาศชนะศูนย์นะครับขึ้นห้าครั้งชนะศูนย์ครั้งเสียบอลสิบครั้ง ได้เปิดหนึ่งได้เปิดหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่แม่นนะครับลองบอลจ่ายบอลไกลใช่ไหมครับจ่ายบอลยาวศูนย์ โอเคมึงเล่นสี่สิบห้านาทีแต่แบบเอ๊ะมันเป็นสี่สิบห้านาทีแรกที่พวกกูเล่นสิบคนหรือเปล่าวะ <laughs> นึกออกไหมแต่โอเค
วิ่งเออ
ขอบ่นมันแค่นี้แหละนัดหน้ามีข่าวว่าเบลเด้จะกลับมาลงได้แล้วก็เออน่าจะรอดแล้ว อ่ะพี่จะพูดถึงบาเรล่าใช่ไหม
เออ ไอ้ลูกเปิดอ่ะก็ชมว่าดีแล้วนะไอ้มันความสุดยอดของเขาก็คือเขาขยันมาเก็บไอ้จังหวะที่กุนเด้อ่ะสกัดออกมาด้วยแล้วแปะบอลให้กับ ดุมฟี่ได้มีโอกาสแก้ตัวได้เปิดรอบสองรอบแรกเปิดไม่ค่อยดีเนาะรอบสอง มันมันเห็น ไอ้ไอ้หนึ่งประตูหนึ่งไอ้ลูกหนึ่งศูนย์นะมันเห็นมันเห็นวี่แววไม่ดีของบาร์ซ่าแหละสำหรับผมคือกุนเด้อะไม่เคยเช็คไลน์แบบว่าพลาดแบบว่าถ้าคุณไปดูย้อนหลังอ่ะอีกรอบหนึ่งอ่ะกุนเด้มันขึ้นช้ากว่าเพื่อนเลยรู้สึกว่าร่างกายของกุนเด้หรือสมาธิกับกุนเด้ในการโฟกัสกับเพื่อนอ่ะ กับไอ offside trap ของ ฮันซี่ฟลิกเนี่ยผิดพลาดละแสดงว่ามันมีปัญหาทางด้านร่างกายบางอย่างกุนเด้ก็เลยเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆกุนเด้ก็มีอาการบาดเจ็บก็ต้องเปลี่ยนตัวออกไปใช่ไหม เออมันเริ่มมันเริ่มเลยว่าเออกุนเด้มันไม่เต็มร้อยแล้วเพราะมันเพิ่งเกมก่อนหน้ามันกำศึกหนักมาเอลกาซิโก้นะชิงอ่ะใช่ไหม แล้วร่างกายเตะร้อยยี่สิบนาทีอ่ะแล้วเอาแรงสุดขายิงประตูใส่มาดริดไปแล้วอ่ะลูกนั้นอ่ะหมดแรงแล้วยิงลูกนั้นไปอะไรเงี้ย เออแล้วเปเรล่าเล่นดีจริง
เขาเรียกว่า
อืม
กุนเด้ใช้ใช้โควต้าพรจากพระเจ้าไปแล้วแล้วก็ต้องแบบเติมก่อนตอนนี้
<laughs>
ไอ้ค่าพลังมันยังชาร์จกลับมาไม่หมด
อืมคูดาวคูดาว
นะครับ เสียดาย
เออ
อืม จังหวะต่อมาครับ พูดไปก็เห็นภาพนะครับนาทีที่ยี่สิบเตะมุมครับดุมฟี่จักรยานอากาศไอสัตว์เล่นอย่างกับกองหน้า
<laughs>
นะครับสวยหยดเลยนะครับไม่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 มีอะไรจะไปว่าเขาหรอกเขาเล่นดีจริงๆนะครับแต่สิ่งที่อยากบ่นจังหวะนี้มีสองเรื่องหนึ่งเปดี้ มึงเอาหัวเข้าไปดิวะมึงเอาร่างกายสักส่วนมึงอะเข้าไปเลยไอ้เหี้ยมึงจะไปหลบทำไมวะเชื่อไหมถ้าลูกนั้นเป็นกาเป็นกาบี้นะไม่ใช่เปดี้นะ
เออ กลัวเจ็บกลัวเจ็บ
มึงเอ้ยเผลอๆหน้าผากแตกแต่ไม่สนใจด้วย
เอ้ยเดี๋ยวผมจะพูดนะสองลูกเลยนะ คือ บาร์ซ่าไม่ได้กลัวดุมฟี่เลยเว้ยไอ้ไม่ถึงไงที่ดุมฟี่ทำประตูได้สองประตูอ่ะผมไม่อยากจะรอไอ้ลูกสอง สิ่งที่บาร์ซ่าทำในการประกบดุมฟี่อ่ะ เป็นสิ่งที่บาร์ซ่าคาดไม่ถึงเว้ยบาร์ซ่าใช้ผู้เล่นที่ตัว underrate กว่าเว้ยไปประกบ ลูกแรกคือเปดีใช่ไหม และเปดีก็พลาดเออเจอดุมฟี่ที่เพิ่งเติบโตมาจากวงการตะกร้อไทยนะครับกระโดดซัดไปเต็มข้อไอ้ลูกสองอ่ะคนที่เข้าประกบดุมฟี่อ่ะมันคือโอโม่
อืม อืม อืม
เออนักเตะบาร์ซ่าไปโฟกัสตัวอื่นหมดเลยเว้ยมันตัวใหญ่ๆหมดเลยแล้วไอ้ไอ้คนที่ เขาเปิดมุมมาแล้วคนที่เขาโฟกัสคือดุมฟี่หมดเลยอย่างเงี้ยมันหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าอันนี้คือปัญหา เกมสองที่ฮันซี่ฟลิกต้องทำการบ้านละ
ใช่ นี่แหละไอไอผมบ่นเปดี้เสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะผมจะบ่น set piece ฤดูกาลนี้บาร์ซ่าเสียกับ set piece บ่อยมากเลยนะเออไม่ใช่แค่ corner นะ เตะเอ่อ ฟรีคิกเนี่ยตลอดเลยไหมนัดที่แล้วที่เจอกับเรอัลมาดริดผมเพิ่งบ่นว่าเฮ้ยทำไมกำแพงมันเซตแบบนั้นวะ อะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้ก็มีคือแบบว่า set piece เป็นอะไรที่บาร์ซ่าแบบว่าต้องแก้เลยอ่ะมันดูแบบว่าดูไม่ค่อยมีแผนดูไม่ค่อยมีระบบกับการป้องกันลูก set piece เท่าไหร่อ่ะเออแบบอาร์เซนอลมีโค้ช set piece เหลือๆไหมวะแบบขายต่อมาสักคนได้ไหม
แต่เหมือนกับว่าเขาน่าจะทำการบ้านหลักแล้วก็
นะครับ
เอาเวลาทั้งหมดไปการทุ่มกับการซ้อม Open Play จริงๆแหละไม่ถึงว่าบาร์เซโลนา
อืมก็อืมก็เข้าใจอ่ะอืมแต่แบบ
เออเขาทุ่ม ทั้งหมดหน้าตักกับ Open Play จริงๆ
อืมบอลมันก็วัดกันแค่นี้ไงแล้วคุณรู้อยู่แล้วเจอแบบทีมแบบอินเตอร์อ่ะ
เออ อืมเออ
เออ อินเตอร์อินเพอเพออินเตอร์มันซ้อมยิงมากกว่าเราอีกเพราะว่ามันรู้อยู่แล้วว่าเล่นกับบาร์เซโลนาจังหวะที่จะยิงมันต้องมีน้อยอ่ะเขาต้องโป้งเข้าเลยนะอะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาบ่นต่อนาทีที่ยี่สิบสามครับลามีนยามาลเลื้อยผ่านแล้วก็ยิงผ่านวงล้อมห้าคนบาร์ซ่า สองหนึ่ง นะครับก็เอ่อ ยามาเป็นคนทรงอ่ะไม่รู้ว่าทรงเนมาหรือทรงเมสซี่อ่ะเมื่อคืนอ่ะ
มหัศจรรย์ว่ะ โอ้ยาเมานี่มันกลายเป็นตัวที่เป็นตัวผีฝากผีฝากค่ายของบาร์เซโลนาไปแล้วอ่ะ อืม ในเกมลุกทั้งหมดของยาเมาอ่ะเออแม่งน่ากลัวจังวะดูเมื่อคืนมันเล่นอ่ะคนที่แสดงความน่ากลัวและทำลายโซน สองหนึ่ง ของอินเตอร์ได้อ่ะมีคนเดียวของบาร์ซ่าเลยคือยาเมานะ บาร์ซ่าคนอื่นทำอะไรไม่ได้เลยเออในในหมายถึงว่าเฉพาะเรื่องการทำแบบการกินตัวผู้เล่นเนาะเออการเลี้ยงกินตัวการอะไรอย่างเงี้ย ยาเมานี่น่ากลัวมากสองคนเอาไม่อยู่อ่ะเดมาโก้กับบาโซนบาโซนี่อ่ะ ล้มลุกคุกคานไปกับสนามหญ้าเลยสู้ไม่ได้จริงๆนะครับเรตติ้งต่ำมากจนบาโตนี่ไม่กล้าเข้าอ่ะกลัวพวดกลัวอะไรอะไรเงี้ยแต่ไอ้ลูกที่ยาเมาได้ประตูผมว่ามาติเกยาน่ะมันเข้าช้าไปจังหวะหนึ่งกึบหนึ่งอ่ะไปจับบอลที่เข้าช้าไปจังหวะหนึ่งแต่เข้าใจแหละธรรมชาติเขาแบบเล่นปีกเล่นกลางลุกอะไรมาก่อนแล้วมาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางเลยอ่ะแล้วก็ไม่ใช่มิดฟิลด์ที่เล่นเกมรับโดยธรรมชาติอ่ะเออเพิ่งมาเล่นได้ไม่กี่ปีเพราะตัวเองเริ่มอายุเยอะอะไรเงี้ยต้องถอยตัวเองลงมา มันก็รู้เลยการอ่านจังหวะการเข้าบอลช้าไปนิดนึงมันทำให้ยาเมา ได้ประตูจากลูกนี้ไปเลยอะไรเงี้ย แต่ จะโทษ มาติกยานก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันผมว่าต้องชมความสุดยอดของลามินยาเมามากกว่า
จังหวะต่อไปครับนาทีที่สามสิบเจ็ด นาทีที่สามสิบเจ็ดเปดี้วางบอลเข้าไปให้ราฟาพักด้วยศีรษะสวยงามนะครับเฟรันตอเรส tap in อ่ะ play นี้สวยมาก เปดี้ กลับมา redeem ตัวเองได้จากการที่ประกบไอ้ดูมฟี่พลาดไป จ่ายบอลลูกนี้นะครับโอเคกลับมาเอ่อให้อภัยละอืมนะครับบาร์ซ่าก็เอ่อตีเสมอได้ สองสอง นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยเอ่อสกอร์นี้นะครับบอกตรงๆตอนที่แบบว่าเอ่อพักครึ่งเนี่ย ใจผมอ่ะเตรียมไว้เลยนะว่าครึ่งหลังมีโอกาสแพ้ มีโอกาสแพ้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยเพราะว่ากลัวว่าทรงบอลมันจะมาอย่างเงี้ยบาร์ซ่าโหมใส่แล้วทำไม่ได้แล้วเขาสวนตุบเดียวอ่ะแล้วหายอ่ะแล้วจริงๆเขาทำแบบนั้นจริงๆนะเขาแล้วมันหายไปสองลูกแล้วด้วยแต่ลูกนึงมากิตยานหัวไม่ตีนมันยาวเกินไปนิดนึงอ่ะ
ไอ้จังหวะลูกสองสองน่ะ
อืม
ผมรู้ไหมว่าในในใจก่อนที่มันจะได้สองสองผมคิดในใจว่าไอ้เหี้ยนักเตะ
อืม
tier หนึ่ง เต็งหนึ่งมาลงดอยอย่างราฟินญาไม่มีประโยชน์กับเกมเลยว่ะ ไม่มีอิมแพคเลยพอผมคิดในใจปุ๊บลูกแรกปุ๊บแม่งมง
อืม
assist เออ
<laughs>
แบบว่าไม่ใช่แค่ลูกอย่างเดียวนะแล้วจากนั้นราฟินญาก็หายไปแล้วผมก็คิดอีกเว้ย ไอ้เหี้ยจากนั้นมันไม่เห็นราฟินญามันทำอะไรได้เชื่อมกับเพื่อนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ แม่งได้สามสามเท่าอีก อะไรวะ แม่งยิงไกลลูกกันได้อีก เอ๊ะผมก็เลยแบบไม่คิดแม่งแล้วไม่คิดในเรื่องเรื่องแล้วกับราฟินยาละคือแต่จังหวะอื่นของราฟินยามันก็ไม่มีประโยชน์กับเกมจริงๆนะถ้าคุณดูเกมอ่ะใช่ไหมไม่มีเลยอะไรเงี้ย คนเออ
อืม ลาฟินยาฟอร์มฟอร์มดูแบบว่าดู ดูไม่ค่อยเปล่งปลั่งมาสักประมาณ สามสี่ เกมหลังแล้วยังมีประโยชน์อยู่นะคือแบบลาฟินยาเป็นนักเตะที่แบบว่าจะดีจะร้ายกลับบ้านด้วย จี เอ ได้ตลอดอ่ะเออ
อืมอืมอืม
ได้สักดอกแหละมีแอสซิสต์มีอะไรอย่างเงี้ยได้ตลอดนะครับเออแต่นั้นอาจจะเป็นเพราะว่าระบบเกมที่วางไว้ให้ลาฟินยาเป็นเป็นเล่นบทบาทนั้นด้วย นะครับโอเคก็นาทีที่หกสิบสองดูมฟี่ขึ้นโขก สามสอง ใช่ไหมเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วผมท้อแล้วจังหวะนั้นนะจังหวะ สามสอง อ่ะแต่ว่าผัดถัดไปสองนาทีคราวนี้เราได้เตะมุมบ้างใช่ไหมโอโม่จ่ายให้ยามาข้ามหลอกลาฟินยาหวด บอลชนคานแล้วก็เด้งโดนหลังยานซอมเมอร์เข้าไป
เดี๋ยวเออใช่
สามสาม มันยิง เดชะบุญมันยิงตรงกรอบเพราะปกติเนี่ยลาลาฟามันชอบแบบเหินตลอดเลยนะ
ไม่ ไม่ มันเป็นเดชะบุญที่ซัมเมอร์พุ่งเซฟเว้ยถ้าซัมเมอร์ไม่พุ่งเซฟมันไม่เข้าแล้วนะเว้ย
<laughs> เออ
<laughs> เดชะบุญเรื่องนี้ด้วยเป็นใจจริงๆเออไม่งั้นบาร์เซโลนาแย่กว่านี้เยอะในเกมสอง
อืม
นะครับ อ่า
ก็แล้วก็หลังจาก นอกเหนือจากหกประตูนี้ที่เราพูดไปนะครับทั้งสองทีมก็มีโอกาสอื่นๆนะโอกาสของมากิตยานที่เข้าไปแล้วก็โดนจับออฟไซด์ไปนะครับเกมนี้บาร์ซ่ายิงไปสิบเก้าครั้งนะเป็นการยิงในกรอบเขตโทษสิบเอ็ดครั้ง
อืม
on target ไปเก้าครั้งนะครับได้มาสามประตู ก็เรียกได้ว่า คือผมก็ไม่อยากจะโทษทีมมากเพราะว่าเอาจริงๆถ้าไปดูลูกที่มันเกือบจะได้อะไม่ใช่มันยิงไม่ดีนะมันยิงดีแล้วแต่ละลูกอะโอโม่ยิงที่ซอมเมอร์เซฟผมก็ว่าก็ยิงโอเคเฟอร์รานยิงตั้งแต่ต้นครึ่งแรกก็ยิงโอเค หลายๆคนอะทำแบบว่ามันมันดีแล้วมันไม่ได้แบบว่ายิงไม่ดีจนน่าเกลียดนะต้องเครดิตก็ต้องให้ยานซอมเมอร์ด้วยเขาเซฟไปตั้งเจ็ดครั้งนะครับแต่ทางอินเตอร์เนี่ยเด็ดขาด เข้ากรอบสามครั้งเป็นสามประตูเลย
ของจริงของจริง
เออโคตรของจริง
เออ
นะครับนี่ก็คือรูปเกมโดยรวมๆของเกมนี้อ่ะคราวนี้เอ่อ โค้ชทางด้านเทคนิคอาจารย์อิวเขาเก็บเกร็ดความรู้มาฝาก <laughs> นะครับพี่จะพูดว่าอะไรนะสิ่งที่
เออ
สิ่งที่บาร์ซ่าทำได้ดีเอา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 ข้อผิดพลาดของแต่ละทีมก่อนแล้วกันข้อดีน่าจะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
พอเห็นเห็นกันละ
เราผิดพลาดของบาร์ซ่าเอาจริงๆบาร์ซ่าไม่ได้ผิดพลาดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับบาร์ซ่า game plan เหมือนเดิม มันก็มีเรื่องอ่ะ เจอราร์ดมาตินเนาะที่คุณบ่นไปแบบด้วยความอัดอั้นตันใจและจากแฟนบาร์ซ่าอะไรเงี้ยผมว่าในช่วงห้านาทีแรกครับเป็นเรื่องสมาธิการโฟกัสเกมที่เสียประตูแรก ส่วนอ่าหลังจากนั้นบาร์ซ่าไม่ได้มีอะไรนะ
อืม
offside trap ทำงานได้ตลอดนะ ก็เก็บได้นะเอาชนะได้ตลอดนะเออ แล้วมันมันจะมีบางช่วงเวลาที่เออมันปรับตามแท็กติกของซิโมเน่ไม่ทันแหละเออก็ไอ้เรื่องเรื่องนึงนะครับข้อผิดพลาดที่สองเนี่ยที่ชัดเจนผมก็พูดไปแล้วก็คือการ ตัวประกบอ่ะตัวประกบดุมฟี่อ่ะ คุณเอาตัว underrate กว่าไปประกบอ่ะคุณเอาตัวที่ต่ำกว่า เออมันมันแล้วเป็นตัวที่แบบว่าไม่สามารถมี impact ในการป้องกันกลางอากาศใดๆทั้งสิ้นหรือไปเบียดหรือ แบบว่า อย่างลูกสองก็อูโมโฟกัสบอลเลยอ่ะไม่โฟกัสดุมฟี่หรืออะไรพยายามสกัดทางการเข้าหาบอลของดุมฟี่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับไป ชนชนกับเพื่อนด้วยใช่ไหมกักกักกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ดุมฟี่หม่ง ชนใส่โอโมเด้งเข้าปะถ้าผมจำไม่ผิดไม่ได้โฟกัสกันการเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าเข้ามาสู่ลูกบอลอ่ะการวิ่งเข้าหาลูกบอลของดุมฟี่อ่ะไม่ได้ปกปกป้องตรงนั้นเลยตั้งแต่ ถ้าพูดย้อนไปตั้งแต่ชูอาเบเน่หม่งในเกมเอลกาซิโก้แล้วนะก็เหมือนกันนะ นักเตะบาร์ซ่าไม่ ไม่ได้ป้องกันทางวิ่งอ่ะ มันโฟกัสการหม่งบอลไปเลยแย่งแย่งกันหม่งบอลไปเลยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแบบนั้นมากกว่าอันนี้คือข้อผิดพลาดที่ สำหรับผมอะเป็นปัญหาและทำให้เสียสามประตูในเกมนี้เนาะ นะครับที่เหลือก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะไม่ถึงว่าก็ตามปกติ
อืม
offside trap ทำงานได้ตามปกติไม่ได้อะไรนะครับการขึ้นเกมก็ปกติอะไรครับ ส่วนอินเตอร์ผมเคยพูดเมื่อตอนก่อนคลิป ที่เจอบาเยิร์นปะ ว่าอินเตอร์มันชอบเป็นทีมที่แบบอยู่ๆนำสองศูนย์แล้วแบบสเปซสปะกลับมาเสมอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการคุมสมาธิระหว่างเกมที่อยู่ๆมันหลุดไปอ่ะทั้งที่มันทำ
อืม อืม
game plan มันออกมาดีอ่ะวางแท็กติกออกมาดีแต่มันชอบมีการเสียสมาธิอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
เออ แล้วก็ เออถ้าเรื่องอินเตอร์เป็นเรื่องสมาธิเป็นหลักผมก็ดูผมยังดูแค่รอบเดียวนะยังไม่ได้เก็บแบบเยอะจริงๆจังๆอะไรเงี้ย การเออประมาณนี้อินเตอร์เรื่องสมาธิหลักๆแล้วก็การ
อืม
อินเตอร์วางแผนในการรับมือกับลามินยาเมามาไม่ดีพอ
อืม
อืมอันนี้คือชัดเจนเลยนะครับที่ที่ทำให้ยาเมามี impact กับ ตัวเองอ่ะตัวเองโดนอ่ะเต็มๆเลยผลกระทบของยาเมาอ่ะ บาโซนี่กับ
อืม
เดมาโก้สอดรับกันในการเอาชนะยาเมาไม่ไม่ได้นะครับแล้วก็
อืม
เออผมจำไม่ได้กองกลาง ที่เปลี่ยนลงไปครึ่งหลังมันชื่ออะไรนะ อะไรอะฟาสเตซี่ปะ ผมว่าเล่นดีนะเออมันน่าจะมาช่วย
ใช่
ผมว่าเอามาติกิยานออกแล้วเอาตัวเนี้ยมาช่วยแบบว่าพยุงเกมรับนิดนึงอะไรเงี้ยในการไล่บอลอ่ะพอครึ่งหลังมันเห็นได้ชัดอะไรเงี้ย เออแต่ก็เข้าใจแหละมันต้องการการเปิดบอลในการแก้
อืม
pressing ที่บาร์เซโลนาบีบอ่ะเออ
พี่บอกว่าอะไรนะสิ่งที่อินเตอร์ทำได้น่าสนใจใช่ไหม
อ่าถ้าอินเตอร์ทำได้น่าสนใจเนี่ยหู ไอ้สามห้าสองของอินเตอร์เนี่ยแม่งแปลงไปหลายระบบมากแบบว่า แล้วการ overload ผู้เล่นไปในแต่ละพื้นที่ของสนามอ่ะถ้าไม่เข้าใจกันจริงๆแม่ง ไอ้เหี้ยมันจะไม่เกิดสิ่งเนี้ยอย่างครึ่งหลังเอออย่างครึ่งหลังอ่ะมันถมขวามากเลยนะ
อืม
overload ไปตรงถมขวามากเพื่อโจมตีฝั่งมาติเนสอ่ะตอนที่เจอราร์ดมาตินออกอ่ะเพราะมันรู้อ่ะไอเดมาโก้ความเร็วมันไม่ได้เท่ากับดุมฟี่ใช่ไหมมันถมไปตามขวาเลยเขาไม่ได้มีแท็กติกในการหรือทำการบ้านในการแก้ offside trap อะไรเยอะแยะแบบ ให้มันซับซ้อนเลยนะ ก็แค่เล่นตามช่องแบบว่าคนเล่นบอลเล่นตามช่องปกติซื่อๆเลย
อืม
ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ก็เล่นตามนั้นไป แล้วสิ่งที่อินเตอร์ไม่มีอ่ะครับ เขาใช้วิธีการอื่นมาทดแทนก็เขาไม่มีนักเตะแบบยาเมานะเว้ยที่จะเอามาเอาชนะสองหนึ่งอะไรเงี้ยไม่มีนักเตะแบบยาเมาเลยสักคนนะในสนามอ่ะแต่อินเตอร์สร้างสถานการณ์ในการ
อืม อืม
overload หรือเทถ่ายเทผู้เล่นไปอ่ะในแต่ละพื้นที่ของสนามดีมาก บางทียืนหลังสามนะครับ แล้วก็อ่าไอไอฟูลแบ็กสองตัวมาช่วยบางทีก็ลงมาเหมือนกึ่งกึ่งเหมือนหลังห้าใช่ไหมถ้าพอขึ้นเกมไปบางทีอ่ะถ้าสมมติตัวหนึ่งขึ้นมากๆอ่ะตัวหนึ่งจะหุบเข้ามาแล้วกลายเป็นหลังสี่ได้บ้าง
อืม
แต่พอจังหวะที่ต้องการเกมรุกจัดๆจะกลายเป็นยืนแค่หลังสาม แล้วก็กลายเป็นเกมรุกเจ็ดตัวไปเลย หรือแม้กระทั่งบางทีอ่ะไอ้ดิเชกอ่ะแม่งขึ้นไปสูงกว่า ไอ้ดุมฟี่ด้วยซ้ำอ่ะเข้าไปช่วยเคาะเข้าไปช่วยแก้
อืม
pressing อ่ะแล้วก็อ้อมไปเปิดบอลด้วยซ้ำอย่างเงี้ยการถ่ายเทผู้เล่นของอินเตอร์อ่ะโหซิโมเน่แม่งโคตรเก่ง แผนนี้มันผมรู้สึกว่าโค้ชคนไหนไม่ไม่ไม่ใช่โค้ชใครก็ได้ที่จะใช้แผนสามห้าสองได้ ได้ดีขนาดเนี้ย การถ่ายเทผู้เล่นเก่งมาก
อืม
เออ
เวลา low block เนี่ยคือหลังแปดตัวเลยอ่ะเพราะว่าเดมาโก้ดุมฟี่มันก็ลงมาใช่ไหมเป็นเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาปกติหลังหลังเซนเตอร์มีสามอยู่แล้วไอไอกองกลางสามตัวยืนซ้อนข้างหน้าอีกรอบหนึ่งแปดคน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ สามตัว สอง เป็นกำแพงแบบ
แม่งเอ้ย
กำแพงสามสามอ่ะเป็นหกตัวกำแพงสามสามอ่ะเออสองชั้นแล้วก็มีไอเนี้ยอยู่ตรงกลางอ่ะข้างๆออกข้างหน่อยอ่ะเออ
อืม อืมใช่นั่นแหละแต่เวแต่เวลาขึ้นอ่ะเป็นเส้นแบบนี้เลยอ่ะเป็นเส้นแบบจากจากสุดนั้นจนถึงสุดเนี้ยแบบว่าแล้วไอไอการลุกขึ้นมาแบบนี้เป็นเส้นแบบเนี้ยผมคิดว่าแม่งอันตรายต่อบาร์ซ่ามากเพราะว่าไม่รู้ตัวไหนจะสอด
ดุมฟี่กับเดมาโก้อ่ะ นี่เลยใช่ ใช่ใช่ ก็ไปดื้อๆมันไปดื้อๆเลยมันก็เห็นช่องแบบไหนตัวไหนไปมันก็เห็นตัวไหนไม่ล้ำหน้ามันก็ให้บอลตัวนั้นแล้วก็วิ่งอ้อมไปเอาอ่ะแล้วมันเยอะอ่ะ
เพราะยืนอยู่ตรงนั้นน่ะสอดได้ทุกตัวเลยอ่ะ ใช่แล้วสำสำหรับกองหลังอ่ะเช็คยากมากเพราะว่ามันโอ้โหมันมีทุกตัวเลยอ่ะที่พร้อมอ่ะแล้วเดมาโก้ก็เร็วดูมฟี่แม่งก็ใช้ได้
ใช่ ใช่แล้วมันมันไม่มีนักเตะที่กินสองหนึ่งเนาะแต่มันสร้างสถานการณ์ว่าเป็นนักเตะอินเตอร์สองตัวต่อโจมตีแบ็กบาซ่าหนึ่งตัว ให้บอลกันเออคือเลี้ยงไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเลี้ยงผ่านแต่ให้บอลแล้วฝากบอลไปกับเพื่อนได้อะแล้วก็เปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าวางแท็กติกมาดีมากนะครับอินเตอร์ไม่ได้มารับด้วยนะมาเล่นตามจังหวะตัวเองมีโอกาสสร้างสรรค์เกมรุกก็ทำนะ เอออันนี้อันนี้คือสิ่งที่อินเตอร์ทำแล้วน่าสนใจ ผมเคยดูอินเตอร์เล่นอยู่แค่ฤดูกาลนี้พูดแบบตรงไปตรงมาก็ดูแค่นัดหรือเอ้ยสองนัดหรือสามนัดเองไม่เยอะนะครับพอมาดูเกมนี้โอ้โหแท็กติกอินเตอร์แบบแบบตั้งใจดูมันจริงๆอ่ะก่อนหน้านั้นคือแบบเปิดทิ้งไว้แล้วก็แค่ดูผ่านๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
โอ้แท็กติกมันซับซ้อนดีว่ะอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมครับก็ต้องชมทางอินเตอร์มิลานแล้วก็
อืม
อินชากี้ด้วยครับพูดถึงเกมนัดต่อไปกันนิดนึงอาบาซ่าควรจะต้องทำยังไงครับจานอิวถึงจะ ถึงจะไม่เป็นเหมือนเดิม
อ่าเดี๋ยวผม เออบาร์ซ่าในเกมเนี้ยมันทำได้ดีอยู่แล้วในเรื่องที่มันรู้ว่าพอแบบอินเตอร์มาเป็นแบบนี้เนาะ อินเตอร์มันเป็นแบบรับแบบนี้วิธีการถ่ายเทสิ่งที่บาร์ซ่ามันทำได้ดีอยู่แล้วผมว่าให้มันทำดีต่อไปก็คือการสร้างสามเหลี่ยมกลางสนามอ่ะ ไม่ถึงว่าบาร์ซ่ามันคนที่เล่นได้ดีมากๆอ่ะตรงแดนกลางแล้วยกระดับแดนกลางเห็นความแตกต่างของแดนกลางเลยมันคือเปดีอ่ะแล้วเปดีมันวิ่งเชื่อมเยอะมากนะผมภาวนาอยากให้เดยองวิ่งช่วยแต่ผมไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นแท็กติกของฮันซี่ฟิกหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่เดยองมันวิ่งช่วย
อืม
เปดีน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยการสร้างสามเหลี่ยมกลางสนามที่ค่อยๆทำลายโซนทีละนิดทีละนิด
อืม
แล้วบาร์ซ่าเล่นจังหวะบอลเร็วกว่านัดเจอเซตาบิโก้ด้วยมั้งหรือมายอก้าด้วยมั้งตรงกลางอ่ะเออเร็วกว่า มันทำให้บาร์ซ่ายังพอมีพื้นที่เจาะพอพอโซนมันเริ่มแตกอ่ะมันค่อยถ่ายเทบอลฝากบอลคิดอะไรไม่ออกก็ฝากบอลไปให้ยายาเมา ทำโจมตีตรงโซนที่เริ่มแตกอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าสิ่งเนี้ยบาร์ซ่ามันทำได้ดีแล้วอะไรเงี้ยครับเออ แต่นัดหน้าถ้า ไม่มั่นใจเลวานน่าจะกลับมาแล้วเนาะนัดสองใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจเลวานนะแน่ใจเบลเด้
อ่าเบลเด้เออถ้าเบลเด้เข้ามา
แล้วก็และแล้วก็แน่ใจด้วยว่ากุนเด้ไม่ได้ <laughs> เนี่ยแม่งปัญหาเนี่ยเห็นไหมไอ้เหี้ยพอเบลเด้มากุนเด้ไม่อยู่แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเอาอาราโคมายืนแทนกุนเด้ได้ว่ะ
ไม่แต่ผมชอบนะอิลิกาเซียยืนอ่ะ
เออ
ทางขวา
เออเออเออใช่ใช่โทษโทษอิลิกาเซีย
เอริกาเซียก็ดีก็ดีนะหมายถึงเอริก
ลืมลืมไปเลยลืมไปเลยว่ามีอิลิกาเซีย
มันก็
อืมคงไม่ได้ใช้บริการอาจารย์เจรัตมาตินแล้วแหละ
แต่การเติมเกมมันไม่เท่ากุนเด้เนาะแต่มันก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกุนเด้ในความหมายของผมนะ
นัดต่อไปครับ ผมคิดว่า ผมพูดอย่างนี้ในฐานะ ในฐานะแฟนบาร์ซ่าที่ผมลุ้นกับถ้วยนี้มากกว่าลุ้นกับลาลิก้าอีก
อืม
นะครับ ไม่ใช่บอกว่าลาลิก้าไม่เอาก็ได้นะอะไรอย่างนั้นแต่ว่าหลังจากนัดเลกสองที่จะไปเตะที่จูเซเป้เนี่ย หลังจากนั้นเราจะกลับมาเตะกับเรอัลมาดริด
อืม
ที่ลาลิก้าอืมสำหรับผมนะไปเตะกับเรอัลมาดริดในสภาพที่แบบ แป้แล้วก็ได้เอาต้องเอาแบบว่าสำรองลงแล้วก็ได้จบเกมนั้นไม่ชนะมาดริดก็ได้ไม่เป็นไรเข้ารอบชิงยูฟ่าให้ได้เถอะ สำหรับผมนะฤดูกาลนี้ชนะมาดริดมาแล้วสามครั้งกูพอใจแล้วกูไม่โลภไปมากกว่านี้แล้วกูไม่ได้เป็นโรคจิตขนาดนั้นว่าจะต้องแบบว่าฆ่ามันตลอดอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไร
คือแต่ประเด็นอะ
อืมเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทุ่มเลยทุ่มเลยอืม
คือประเด็นอะเงื่อนไขบาร์ซ่าถ้าไม่อยากให้มันหนักเกินอะบาร์ซ่าต้องต้อง ใช้แรงเยอะกว่าเดิมอะในการเอาชนะอินเตอร์ภายในเก้าสิบนาทีอะถ้าคุณไม่ชนะเก้าสิบนาทีอะคุณต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบอะ
อืม
คุณคิดว่าไอ้พูดแบบตรงไปตรงมานะคุณคิดว่าเรอัลมาดริดจะปล่อยให้บาร์ซ่าเล่นง่ายเหรอเหมือนเจอมายอร์ก้าหมายถึงว่าหลังจากจบเกมอินเตอร์ไม่รู้ว่าจะจบด้วยสกอร์ไหนนะถ้าคุณต่อเวลาพิเศษไปเจอจุดโทษอะแล้วคุณนัดต่อไปเนี่ยคุณมาเจอเรอัลมาดริดอะมาดริดมันมัน มันรู้ว่าคุณกรอบกว่ามันเล่นคุณยับเลยนะเว้ย
ก็ไม่เป็นไรไงผมเพิ่งพูดไปแพ้ก็ได้
ไม่ถึงว่า
แพ้ก็ได้
แพ้เลยโอ้โห
เอายังไงก็ได้เข้ารอบเข้ารอบชิงยูฟ่าไปก่อน
อ๋อคือถ้างั้นนะโมเมนตัมในลีกมันจะเสียดิถ้าถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะเส้นทางสามแชมป์มันจะ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะบริหารทุกอย่าง perfect ที่สุดไม่ได้มันจะต้องถึง
อ่า
moment ที่เราจะต้อง
อ่า
วาง priority ว่าถ้วยไหนมาอันดับหนึ่งถ้วยไหนมาอันดับสองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออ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 
คือสำหรับผมอะแชมเปี้ยนลีกอันดับหนึ่งเว้ย
เออเข้าใจเข้าใจได้ก็คือแบบ
คือ ฟุกจริงๆนะแบบว่าผิดพลาดจริงๆเราเข้ารอบชิงเราเป็นแชมป์แต่ว่าลาลิก้าเสียมาดริดแบบว่าบาร์ซ่าพลาดสองนัดมาดริดไม่พลาดต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
จบบาร์ซ่าเสียลาลิก้าแบบซะเฉยๆแต่เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมรับได้
เออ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 เป็นข้อเสนอที่เพราะแฟนบาร์ซ่าปีนี้โอ้โหหวังสามแชมป์มาก ใช่ไหมส่วนใหญ่
ใช่แต่ว่ายูคือลาลิก้าเอาเราพูดกันตรงๆเราสองทีมอะผัดกันได้ผัดกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นความสำเร็จที่ยังมีให้ได้เรื่อยๆแต่แชมเปี้ยนลีกบาร์ซ่าไม่ได้มาตั้งแต่ปีสองพันสิบห้า
โอ้ <laughs> เออเป็นสิบปีแล้วสิบปี เออเออ
เออ เพราะงั้นเนี่ย เอากูเอาโกปาเดเลคืนให้มึงก็ได้ถ้าแบบว่าพระเจ้าแบบว่า <laughs> กูแลกได้ไหม นัดหน้าบาร์เซโลนาจะไปเตะในลาลิก้าเจอกับวิยาโดลิดนะครับก็เป็นเอ่อคืนวัน อาทิตย์นะครับ เช้าวันจันทร์นะครับก็ดีที่เจอที่เจอวิยาโดลิดเป็นทีมที่เอ่อเราไม่ต้องเครียดมากเราจะได้ rotation เยอะๆผมเนี่ยเชียร์ถึงขนาดว่าพักยามาลไปเลยไม่ต้องให้มันเล่นนัดหน้าคือยามาลเป็นอะไรไปเนี่ยความหวังเราที่จะชนะอินเตอร์เนี่ยลดน้อยลงหลายเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะทายสกอร์นัดหน้ากันหน่อยดีกว่ายังไม่รู้ว่าเดี๋ยวอาจจะมีมาก่อนเกมนัดหน้าหรือเปล่าอันนี้เรายังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าทายสกอร์สำหรับนัดหน้าวางไว้ก่อนแล้วกัน
หมายถึงอินเตอร์ใช่ไหม
อืม
อินเตอร์ ผมให้อินเตอร์ชนะหนึ่งศูนย์
ปิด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 คลิปเลยกูไม่ถ่ายละ
ผมให้อันนี้จริงๆ เออผมให้อินเตอร์ชนะหนึ่งศูนย์ เทคนิคเขาดีจริง
ผมว่า ผมว่าอินเตอร์เล่นในบ้าน คืออินเตอร์ก็ยังไม่ชนะ ใช่ไหม
อืม
ผลเสมอเล่นในบ้านผมว่าอินเตอร์เปิดเกมรุกเหมือนเดิมมาแหละบาร์ซ่ายัง ได้อยู่ยังยังหาพื้นที่เล่นได้อยู่บาลเด้จะกลับมาลุ้นเลวันดอฟสกี้ อาจจะเป็นไปได้ นะครับถ้าได้สองตัวนี้กลับมาผมว่าบาร์ซ่ามีโอกาสชนะอยู่
ครับอืมอืมอืม
ผม ผมว่าผมว่าผมว่าเดือดเหมือนเดิม
ใช่อ๋อ
เกมแบบอย่างเงี้ย
ก็เกมแบบสกอร์สูงอ่ะกดสกอร์สูง
ผมว่าเดือดเหมือนเดิม ใช่ ไม่สามสองก็สี่สามอ่ะเผลอๆอ่ะ
เออ มันอาจจะพลิกแพลงก็ได้มันอาจจะพลิกแพลง
เออ
เออ
เออมันมันมันก็เป็นไปได้นะครับยังไงทุกคนลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าคิดว่านัดหน้าบาร์ซ่าต้องปรับยังไงจะต้องทำยังไงที่จะผ่านไปได้หรือว่าอยากจะทายสกอร์ก็ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกัน
นะครับ
หลังเกมคลิปต่อไปก็คือหลังเกมบาร์เซโลนากับวายาโดลิดมาดริดเตะอะไรนะ
น่าจะเซตาวีโก้ปะ แข็งอีกแล้ว
เออมาดริดมาดริดเตะทุ่มหนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิด
เจอกับเซตาวิโก้ปะ
อ่าเตะทุ่มหนึ่งใช่เชลซ่าวีโก้วันอาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวกลับมาหลังเกมลาลิก้าสองคู่เลยนะครับเพราะว่าเตะวันเดียวกัน
โอ้โห ไม่ อืม เหมือนกันครับ
ก็เดี๋ยววันจันทร์ก็จะอ่ากลับมาอาจจะพัก ยาวหน่อยนะครับไปเลียแพ้ สามสาม หน่อย
อืมครับ
นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ช่วยให้พวกเราถึงพันซับเร็วๆนะครับ หลังจากนี้ไปพวกเราเออใช่เราจะถึงพันซับกันอยู่แล้วนะครับ
เออใช่
ตลอดการเดินทางหนึ่งเดือนของพวกเรานะครับขอบคุณมากๆครับอืม
นะครับ ครับขอบคุณครับทุกคน
อืมครับ